คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจัดกิจกรรมวันวิชาการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องการเขียนแผนธุรกิจเพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนค่ะ เช้านี้ที่ชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีทางคณะวิทยาการจัดการได้เข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการโครงการบริหารจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนเรื่องการเขียนแผนธุรกิจเพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนซึ่งมีนักศึกษาเข้าร่วมสัมมนาทุกชั้นปีโดยครั้งนี้มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ธัญญานีนิยมกิจคณบดีคณะวิทยาการจัดการรวมทั้งวิทยากรอีก 3 ท่านมาร่วมบรรยายให้ความรู้กับนักศึกษาในส่วนของการวางแผนธุรกิจที่ดีสามารถทำให้แหล่งเงินทุนเกิดความเชื่อถือไว้วางใจโดยแนะนำเคล็ดลับวิธีการวางแผนงานอย่างมีระบบสามารถใช้งานได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้บริเวณด้านล่างอาคารก็ได้มีการจัดซุ้มนิทรรศการธุรกิจสีเขียวเพื่อให้นักศึกษาได้ร่วมกิจกรรมเป็นการเรียนรู้ในส่วนของต้นทุนสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและการรับชมนิทรรศการจากสถาบันการเงินที่มาร่วมให้ความรู้พร้อมให้คำปรึกษาอย่างมากมายอีกด้วย